รถมาส่งน้ำแข็งลูก รถมาส่งน้ำแข็ง เลี้ยวไป โอ้ย รถมาส่งน้ำแข็ง หันหลังมา หันหลังมา สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ
ถังกินแล้ว ถังน้อยๆ อยากได้ ตัวนี้หามาได้ นี่ใส่หลอดกิน อ้าว
เออ นี่แหละสุดยอดเลย โอ้ย มันไม่นั่นหรอก
เหยียบหินเนี่ย เดี๋ยวก็กระจาย
นี่แค่
เด็กหน่อยดิ
สวย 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 สวยมาก
บรรยากาศงานเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ที่ รีสอร์ทหนองอีปูน นำ โดยคุณ บวรวิทย์นะคะ พี่โจ้พี่ใหญ่ของ หลานๆทุกคนนะคะ และ ตาโต้งตาโต้งตาโต้งค่ะตาโต้ง หัวโจกใหญ่นะคะตาโต้งนะคะ
ไม่ดึงออกมานี้ว่ะ ดึงคำหาโจ้เนี่ยอันนี้อีกอันหนึ่งโจ้
ค่ะ
เออมันจะได้เปิดฝาได้มัน
นำทีมโดยตาโต้งหัวโจกใหญ่ค่ะ อันนี้บาร์คค่ะบาร์คบาร์คบาร์คค่ะสวัสดีครับนะคะ นั่นตาโต้งค่ะ อันนี้ ตาโต้งอันนี้เชฟจากไหนเนี่ย วันนี้เรามีเชฟมาจากหลายที่นะคะ เชฟนะคะ
อีกถุงนึงอันนี้
อันนี้นายเจนนะคะนายเจนสมิธค่ะเจนสมิธค่ะ เจนสมิธค่ะ อันนี้คุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย สนุกไหมคะนั่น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 นะคุณป้าติ๋มค่ะ คุณป้าติ๋มค่ะเอ้ยยา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินขนมนะคะ ถั่วทอดค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คุณป้าหวานค่ะ คุณป้าหวานค่ะ คุณป้าหวานนะคะ จากอุดรค่ะ อุดรค่ะ ค่ะนะคะ นะคะวันนี้เรามีเชฟหลายคนเหลือเกินนะคะ ค่ะ
ว่างๆไปเที่ยวอุดรกันนะคะ
โอเค